ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC สหายสายช่างนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับอยู่กับ ปั้มติกนะครับผมนะวิธีจัดการนะครับกับปั้มติกนะครับที่ แรงดันตกนะครับผม งบน้อยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะ ปั้มติกได้นะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับเพื่อนช่างนะถึงวิธี ถอดนะครับ ดังนั้นเราไปดูที่ตัวรถกันนะครับผมนะ มาดูที่ตัวรถนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราตรวจเช็คแล้วนะครับด้วยเครื่องมือ พิเศษว่าปั้มติกนะครับ เสียนะครับผม ก็คือ จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนช่างนะ เราถอดปลั๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอด สายน้ำมันออกนะครับ ไขน็อต4ตัวด้วยกันนะครับ นี่นะครับไขออกนะครับเพื่อนช่างนะ ไขออกแล้วก็ดึงชุดนี้ขึ้นมานะครับ ดึงออกนะครับ แล้วก็เอาปั้มติกออกมานะครับหน้าตาปั้มติกนะครับก็จะ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาของปั้มติกนะครับนี่ เขาจะสวมกันอยู่แบบนี้นะครับ สวมกันอยู่นะ อันนี้ก็คือผมแยกออกแล้วนะครับนี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้นะครับวิธีถอดนะครับ เขาจะมีเงี่ยงอยู่นะครับเพื่อนช่าง เดี๋ยวผมเสียบให้ดูก่อนอันแรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะประกบอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหม จะมีเดือยอยู่นะครับนี่ครับมีเดือยอยู่นะเราแงะตรงนี้นะครับแงะตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดันขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับทุกอันนะครับ ทุกเคสนะครับเหมือนกันนะครับผม เรามาดู ชุดสีนะครับทีนี้ สีสายไฟนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับสมมุตินะครับว่าเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็ดึงมอเตอร์ถอยคืนมาแบบนี้นะครับ ส่วนสีสายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ติดอยู่ตรงนี้ก็คือ จะเป็นนะครับ ตัว เซ็นเซอร์นะครับที่ตรวจจับระดับน้ำมันนะครับนี่ครับตัวนี้นะ นี่นะครับ ระดับน้ำมันจะเป็น2เส้นนี้นะครับ2เส้นนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ดำแดงก็ดำแดงนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสีดำอยู่ตรงนี้นะ สีดำเข้านี่ นะครับแล้วก็สีแดงเข้านี่นะครับก็แค่นั้นนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับส่วน ตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะ มอเตอร์มาดูมอเตอร์ ก็จะมี สัญลักษณ์บอกนะครับนี่ครับเห็นไหม อันนี้ลบอันนี้บวกนะครับ แน่นอนนะครับ แดงบวกดำลบนะครับก็ ถอดแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับแบบนี้ นะครับสำหรับมอเตอร์ปั้มติกนะครับ ก็หวังว่าจะ มีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนช่างนะ สำหรับใครที่ งบประหยัดนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า มี อะไรดีๆมาบอกเพื่อนช่างอีกนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมนะคลิปนี้เอ่ยคำว่าสวัสดีครับ